บันทึกเสียงคำอธิษฐานเผื่อลูก โดยคุณสตอมี่ โอมาเทียน ผู้เขียนหนังสือ และคุณธนาพร ธรรมสุจริตกุล ผู้แปล บทที่ 11 อธิษฐานเผื่อให้ลูกพูดความจริงเสมอและไม่พูดโกหกเลย ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทูลขอที่พระองค์จะทรงเติมลูกของข้าพระองค์ให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณแห่งความจริง โปรดประทานใจที่รักความจริงและติดตามความจริงให้แก่เขา ให้เขาปฏิเสธการโกหกทั้งปวง และรู้ว่าการโกหกเหล่านั้นเป็นมาจากศัตรู ขอทรงชำระเขาให้สะอาดจากทุกสิ่งในชีวิตของเขา ที่อาจจะหล่อเลี้ยงวิญญาณแห่งการมุสา และขอทรงชำระเขาจากความตาย ที่คืบคลานเข้ามา อันเป็นผลจากการมุสาที่เขาอาจพูดหรือคิด ขอทรงช่วยเขาให้เข้าใจว่า การโกหกทุกครั้งเป็นการมอบใจส่วนหนึ่งให้กับมาร และเป็นการสร้างรอยรั่วในหัวใจ อันจะนำมาซึ่งความสับสน ความตาย และการแยกจากการสถิตอยู่ของพระองค์ ขอทรงปลดปล่อยเธอจากวิญญาณแห่งการมุสาทั้งมวล ข้าพระองค์ทูลขอว่า เขาจะไม่ตาบอดมืดหรือถูกล่อลวง แต่สามารถที่จะเข้าใจความจริงได้อย่างแจ่มชัดเสมอ ข้าพระองค์ทูลขอที่เขาจะไม่สามารถหนีพ้นได้เมื่อเขาโกหก แต่ให้ทุกการมุสาปรากฏแจ้ง ถ้าเขาโกหก ขอให้เขารู้สึกแย่มากและรู้สึกสบายใจได้ก็ต่อเมื่อเขาสารภาพผิด และยอมรับผลของการโกหกนั้น โปรดช่วยข้าพระองค์ให้สอนเขาได้ว่าการโกหกคืออะไร และให้ข้าพระองค์สามารถลงวินัยเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกครั้งที่เขาลองดีด้วยการพูดโกหก พระวจนะของพระองค์กล่าวไว้ว่า เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมา แล้วพระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลาย รู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้น ในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อ 13 ข้าพระองค์ทูลขอพระวิญญาณแห่งความจริง ที่จะนำพาเขาเข้าสู่ความจริงทั้งมวล ขอให้เขาอย่าได้เป็นคนที่ให้โอกาสแก่มารมุสา แต่เป็นคนซื่อสัตย์ เที่ยงธรรม และติดตามพระวิญญาณแห่งความจริงอย่างจริงจัง ข้อพระคัมภีร์ประกอบการอธิษฐาน ริมฝีปากที่พูดมุสาเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้า แต่บรรดาผู้ที่ประพฤติความซื่อสัตย์เป็นที่ปิติยินดีแด่พระองค์ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 12 ข้อ 22 จิตใจของข้าพระองค์ละลายไปด้วยความโศก ขอทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ ขอทรงให้ทางเทียมเท็จไกลจากข้าพระองค์ และขอโปรดประทานพระธรรมของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อ 28 ถึง 29 อย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้า จงผูกมันไว้ที่คอของเจ้า จงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้า ดังนั้นเจ้าจงหาความพอใจ และชื่อเสียงดี ในสายพระเนตรพระเจ้า และในสายตามนุษย์ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 3 ถึง 4 คนนอกกฎหมายนั้นจะมาโดยการดลบันดาลของซาตาน พร้อมกับการอิทธิฤทธิ์ต่างๆ และหมายสำคัญ และการอัศจรรย์แห่งความเท็จ และอุบายอธรรมต่างๆ สำหรับคนเหล่านั้นที่จะต้องพินาศ เพราะเขาทั้งหลายไม่ได้รักความจริงเพื่อจะรอดได้ ในพระธรรม2เทสโลนิกาบทที่2ข้อ9ถึง10 ถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะแลไม่เห็น และไม่รู้จักพระองค์ ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ในท่าน พระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 15 ถึง 17 อาเมนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน